ฝนตกใส่กี่มื้อฝนตก2 คืนพี่น้อง ยาวแล้วเอาหน่อไม้กัน อือหืออ่อน อือหือ อัวเลย สวยๆงามๆเลย อันนี้จงไว้ นี่แหละค่ะ เก็บกอละ3 หน่อ 4 หน่อเพราะว่าเขาก็เพิ่งออกเนาะ ก็จะประมาณนี้เก็บเล็กผสมน้อยเนาะพี่น้องแล้วเราก็นำไปถนอมอาหารเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ถึงเวลาก็ต้องเก็บเพราะว่าเหลือหลายบ่กับมันสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง หน่อกำลังขึ้นเพราะว่าฝนมันเพิ่งมาเนาะนี่ จังสิเฮาสิบ่เอาก็ปล่อยไว้ เฮาก็จะค่อยๆมา ทยอยเอาเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็ให้ว่าได้ทีละส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องเห็นบ่ เอาอันจังซี่เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นขึ้นไปซะ นะเฮาก็มีการจงไว้แน่นี่ช่วงแล้งช่วงฝนขาดช่วงนี้มันจะเป็นจังซี่พี่น้อง นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ใส่กระตากันพี่น้อง ใส่ซ้ำนี่ก็เอา เก็บเล็กผสมหน่อยไปถนอมอาหารไว้กิน แต่น้องงามๆ งามเด้อพุ่น ลงมาในฮั้วในสวนก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของเฮาเนาะ ที่เฮาเฮ็ดเฮาปลูก ผีเสื้อเพิ่นบิน โอ้ย เห็นบ่เนาะ เห็นบ่ <laughs> อ่ะ สั่น นี่แหละค่ะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ผักกระถินก็เก็บนำหมู่นี่ พุ้น แล้วสิเก็บอีกอยู่พี่น้อง เก็บไปยังตำส้มตำ <laughs> กินบ่เคยเบื่อ <laughs> นะคะ นี่แหละ เฮาอยากหยังให้หยังก็ธรรมชาติเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ กระถินผักเกษตรน้อยเด้อพี่น้องเด้อ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ทุกกำลังใจ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า